ทุกคนคะเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าใช้ชีวิตกันยากมากๆเลย เพราะว่าทั้งตกงานงานไม่มีรายได้ที่ได้รับมามันไม่พอกับรายจ่ายใช่ไหมล่ะคะ นักแสดงอย่างอิงนะคะ ก็ไม่รอดพ้นจากพิษโควิด สิบเก้า อยากจะให้มาขายของออนไลน์นะคะ เพราะว่าการขายของออนไลน์เนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งที่เราอะเป็นนายตัวเองได้ เราไม่ต้อง fix เวลาว่าจะต้องเข้าเช้าออกเย็น หรือไม่ต้องกลัวที่จะโดนไล่ออกอีกด้วยนะคะ อย่าง product ตัวนี้ของแบรนด์ Haewon นะคะ บอกเลยว่าปีนี้มาแรงมากๆ นั่นก็คือคอลลาเจน peceraplus ตัวนี้เขาปรับสูตรมาจากตัวเดิมแล้วนะคะ เขาช่วยในเรื่องของทำให้สิวยุบไวรอยสิวรอยดำเนี่ยดูจางลง ผิวหน้าจากแห้งๆกร้านๆมันทำให้แบบอิ่มฟูนุ่มเด้งขึ้น ช่วยบำรุงข้อบำรุงสายตาจากสารสกัดทั้งหมดนะคะ มากกว่า ยี่สิบสี่ ชนิดสำหรับวันนี้นะคะ พิเศษมากๆ ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายทีมของอิงนะคะ เปิดบิลเพียงแค่ ห้ากล่องเท่านั้นนะคะ ในราคาเพียงแค่ สองพัน กว่าบาท ก็ได้รับกำไรเน้นๆ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยคุณก็ยังจะได้รับคอร์สเรียนฟรี มูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาท เราจะสอนในเรื่องของการขายของออนไลน์ยังไงให้ปัง สอนยิง ad สอนการสร้างตัวตนทำยอดขายยังไงให้ได้หลักแสนหลักล้าน มีรูปเนี่ยไปให้ใช้ฟรีๆเลยด้วยนะคะ ใครสนใจอยากสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่ทีมของอิงนะคะ กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ